หลุยส์สก็อตและนุ่นรมิดาออกมาเฉลยเพศลูกคนแรกแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ออกมาเผยข่าวดีว่า คุณนุ่นรมิดากำลังตั้งท้องลูกคนแรก หลังจากทั้งคู่พยายามที่จะมีลูกมาด้วยกันยาวนานถึง 6 ปี จนในที่สุดก็ตั้งครรภ์ได้สมใจ แถมล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆและคนบันเทิงต่างร่วมยินดีกันอีกครั้ง หลังล่าสุดออกมาเฉลยเพศลูกคนแรกว่าได้เพศอะไร โดยล่าสุด 25 ตุลาคม 2568 อินสตาแกรมของคุณหลุยส์สก็อตได้ออกมาเผยภาพร่วมตัวกับเพื่อนสนิทและเปิดภาพคู่กับภรรยาคุณนุ่นรมิดา เรียกว่าบรรยากาศอบอุ่นอบอวลไปด้วยสีชมพู พร้อมกับลงแคปชั่นระบุว่า ตามนั้นและติดแฮชแท็ก Baby Girl และติดแฮชแท็กนุ่นรมิดา เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวของคุณหลุยส์สก็อตท่ามกลางคนบันเทิงแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่เนืองแน่นกันเลยทีเดียว ยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างคุณหลุยส์สก็อตและคุณนุ่นรมิดา กันเยอะเลยล่ะค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ ล่าสุดค่ะทั้งคู่ออกมาเฉลยเพศลูกว่า ลูกคนแรกเป็นลูกสาวนั่นเองค่ะ